ปุ้ยจะลงอยู่แล้วชุดว่ายน้ำเป็นนางแบบอยู่แล้วพ่อเคยมาแอบดูไหมทำไมลูกกูไปขั้นนี้แล้ววะอย่างเงี้ย
โห ไม่รู้เลยเพราะว่าอันเนี้ยไม่เคยพูดที่ไหนเลยมันก็ได้ชิชูเลยค่ะ <laughs> ไม่คือเรื่องของเรื่องพอพ่อกับแม่เลิกกันหลังจากนั้นไม่กี่ปีอ่ะพ่อก็ป่วยเป็นแบบอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเงี้ย
โอ้ยน้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหล อืม อืมขยับไม่ได้ไปอืม
ใช่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเราคิดว่าเออเราต้องหาเงินจริงจังแล้วนะจนสุดท้ายอ่ะเราอ่ะก็เลยคิดว่าอะไรวะที่มันจะได้เงินมาแบบเยอะๆแล้วก็เป็นก้อนตอนนั้นอ่ะเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรเราเลยถ่าย
อืม
Sexy
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้น
เพื่อเอาเงินมามาจ่ายค่าแบบ ที ซี สแกนอ่ะมันมันต้องจ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นก้อนอ่ะมันเป็นเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถ่ายแล้วมันได้เงินก้อนอ่ะมันได้เงินเยอะตอนนั้นแล้วก็เลยทำทำแล้วก็เอาเงินมาจ่ายให้พ่อ
อืมอืม อืม อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นคือคือพ่อก็คือเป็นคนป่วยแล้วเขาก็เลยไม่ได้มา
ไม่ได้มารู้เรื่องตรงนี้
ใช่ใช่
เชี่ยคือจุดเริ่มต้น
อืม
อย่างนี้คือกูจะบอกว่าหลายคนที่บางทีเราเห็นนะแบบกูอ่ะเคยมีแบบรุ่นน้องอ่ะพี่เพิ่งรู้เขาทำ OnlyFans ก็เกิดจากว่าครอบครัวเขาคือมันต้องการใช้เงินที่มันฉุกเฉินอ่ะแล้วณเวลานั้นมัน มันไม่มีทางไปมันมันหาอะไรไม่ได้มันก็คือมันก็ไปทางนี้แต่พอมันไปทางนี้ปุ๊บไอ้ขอบเขตของงานมันมีไงแต่ละคน OnlyFans ไม่เหมือนกันถูกป่ะบางคนอาจจะแบบถึงขั้นแบบไปเลยแต่อันนี้เขาอาจจะเป็นมุม
อืม อืม อืมอืม
Sexy วิดีโอ Sexy เฉยๆ
ของปุ้ยอะตอนนั้นอะ rate ที่ถ่ายใสๆกับ rate ถ่ายบิกินี่อะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อืม
บิกินี่ได้เป็นหมื่นถ่ายใสๆสองพันสามพันณตอนนั้นนะประมาณแบบสิบเอ็ดปีที่แล้วอะ
อืม อืม ซึ่งนะตอนนั้นเราอยากได้เงินก้อนไปรักษาพ่อนี่แหละอืม
เราอยากได้เงินเป็นหมื่น แล้วเราก็เลยตัดสินใจเออพี่งั้นถ่ายหลังจากนั้นทุกอาทิตย์
ถ่ายงานอย่างนี้ตลอด
ถ่ายบิกินี่ถ่ายบิกินี่ถ่ายบิกินี่บิกินี่บิกินี่ถ่ายเงี้ยจนได้เงินมาก็พอที่จะจ่ายค่ารักษาพ่อตอนนั้นแล้วคนที่เป็นเป็นโรคเออหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ย
อืมอืม
มันต้องกินยาตลอดชีวิตทั้งแบบยาขยายหลอดเลือดสลายริ่มเลือด
ขยายหลอดเลือดอืม อืม
แล้วก็ต้องมีพยาบาลต้องอะไรเงี้ยมัน cover หมดเลยตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้โหกูแม่งโคตรเก่งเลยว่ะแล้วก็พอเราถ่ายไปในถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามัน
อืม
cover แล้ว
อืม
เราก็หยุดหยุดแล้วก็กลับมากลับมาถ่ายแบบปกติ
อืม ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมค่ะดูคลิปอื่นได้ตรงนี้ โอ้ยเด้งเลย